ครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหน้าที่รักษางานและความรับผิดชอบของพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินมีหน้าที่สําคัญอยู่2ประการคือให้บริการหรืออำนวยความสะดวกแก่ผู้โดยสารบนเครื่องบินและดูแลผู้โดยสารด้านความปลอดภ,ภัยโดยการทําหน้าที่ของพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนั้นสามารถแบ่งออกได้3ส่วนนะครับคือหน้าที่ก่อนเครื่องออกที่เราเรียกว่าออนกราวด์ดิวตี้หน้าที่บนเครื่องบินที่เราเรียกว่าออนบอร์ดดิวตี้และ หน้าที่หลังจากเครื่องบินลงจอดแล้วที่เราเรียกว่า after landing duties ตอนนี้เรามาดูนะครับว่าหน้าที่ต่างๆนั้นมีอะไรบ้างโดยเริ่มจากหน้าที่ในขณะที่บนเครื่องบ,บ,น,บนพื้นดินนะครับที่เราเรียกว่า on ground duties หน้าที่ในด้านนี้ในข้อแรกก็คือการเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ของพนังงานต้อนรับโดยเริ่มจากการรายงานตัวการเข้าร่วมประชุมเพื่อแนะนําตัวและรับขอบ้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องเช่นสภาพอากาศ ชั่วโมงบินระดับความสูงอาหารที่ใช้บริการผู้โดยสารและจำนวนผู้โดยสารเป็นต้นครับในข้อต่อไปข้อที่2ก็คือการตรวจเช็คความสะอาดของห้องโดยสารห้องน้ำรวมทั้งอุปกรณ์ต่างๆที่ใช้ในการบริการว่าอยู่ในสภาพที่พร้อมที่จะใช้บริการได้หรือเปล่าหน้าที่ข้อที่3ก็คือการตรวจเช็คอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับความปลอดภัยของผู้โดยสารเช่นถังดับเพลิงถังออกซิเจน อุปกรณ์ส่งสัญญาณเป็นต้นหาอุปกรณ์ต,ต่างๆเหล่านี้มีสภาพที่ไม่พร้อมใช้งานต้องรีบแจ้งกับเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องมาดําเนินการเปลี่ยนให้ก่อนคี่เครื่องจะออกข้อที่4ก็คือการตรวจเช็คอาหารและเครื่องดื่มรวมทั้งอุปกรณ์ต่างๆที่เตรียมไว้ให้กับผู้โดยสารเช่นหนังสือพิมพ์นิตยสารหรือผ้าห่มเป็นต้นหากมีจานวนไม่เพียงพอต้องรีบแจ้งกับเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องให้ทราบนะครับส่วนแล้วหน้าที่ข้อต่อไปก็คือข้อที่5 ก็คือการต้อนรับผู้โดยสารเมื่อผู้โดยสารขึ้นมาบนเครื่องแล้วพนักงานต้อนรับมีหน้าที่จะต้องทักทายและช่วยเหลือผู้โดยสารตลอดจนการสร้างความประทับใจแรกพบให้เกิดกับผู้โดยสารหน้าที่ต่อไปหน้าที่ข้อที่6กนะครับก็คือสาธิตให้ผู้โดยสารทราบถึงการใช้อุปกรณ์ต่างๆเพื่อความปลอดภัยและการปฏิบัติตัวในกรณีทีภาวะฉุกเฉินเกิดขึ้นรวมทั้งการเตรียมตัวก่อนเครื่องออกและหน้าที่ในข้อต่อไปคือข้อที่7ก็คือพอนักงานต้อนรับต้องตรวจดูความวาเรียบร้อยภายในห้องโดยสารอีกครั้ง ก่อนที่เครื่องบินจะออกหน้าที่ในข้อต่อไปนะครับคือหน้าที่เกี่ยวกับของการของพนักง,งานต้อนรับที่อยู่ขณะที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่บนเครื่องบินนะครับหน้าที่แรกที่สําคัญมากครับคือการบริการอาหารและเครื่องดื่มให้กับผู้โดยสารและถ้าหากมีอาหารพิเศษในเที่ยวบินนั้นพนักงานต้อนรับจะต้องให้การบริการผู้โดยสารที่สั่งอาหารพิเศษก่อนเป็นอันดับแรกเพื่อป้องกันความผิดพลาด ข้อที่2ก็คือพนักงานต้อนรับควรดูความเรียบร้อยในห้องโดยสารและห้องน้าอย่างสม่ําเสมอนะครับข้อที่3ก็คือว่าบางประเทศที่มีการกรอกเอกสารก่อนจะลงพนักงานต้อนรับจะต้องแจกเอกสารเหล่านั้นให้แก่พนักงานเพื่อก่อก่อนที่จะลงจากเครื่อง 4. เมื่อได้รับการแจ้งจากกับตันว่าใกล้จะถึงที่หมายแล้วพนักงานต้อนรับจะต้องตรวจสอบความเรียบร้อยของห้องผู้โดยสารห้องน้ําห้องครัว และอุปกรณ์ต่างๆจากนั้นต้องนั่งประจําที่และรักเข็มขัดที่นั่งให้เรียบร้อยครับส่วนหน้าที่ในข้อต่อไปก็คือหน้าที่หลังจากที่เครื่องลงแล้วสิ่พนักงานต้อนรับจะต้องปฏิบัติข้อแรกก็คือต้องกล่าวอําลาผู้โดยสารครับและช่วยเหลือผู้โดยสารที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษข้อที่2ก็คือตรวจเช็คห้องโดยสารอีกครั้งหนึ่งเพื่อตรวจสอบดูว่ามีสิ่งแปลกปลอมหรือมีสิ่งมีค่าของผู้โดยสารตกหล่อนอยู่หรือไม่และทั้งหมดนี้ก็คือหน้าที่ หลัก3ประการของพนักงานต้อนรับเครื่องบินนะครับอาจกาวได้ว่าพนักงานต้อนรับมีหน้าที่สําคัญคือในการให้บริการที่ดีแก่ผู้โดยสารเพื่อสร้างความทับใจให้กับผู้โดยสารให้มากที่สุดแต่สิ่งที่สําคัญมากที่สุดก็คือหน้าที่ในการให้ความปลอดภัยแก่ผู้โดยสารและอากาศยานซึ่งเป็นสิ่งที่สําคัญมากในอุตสาหกรรมการบิน